กล่าวสวัสดีทุกคน
สบายดีทุกคน
ใครอยู่มุมใครอยู่มุมขางเลยนะสิเป <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้เนาะหลักสิพาพี่น้องทุกคนไปออกล่าอาหารแซ่
สบายดีทุกคน ระวัง อาหารป่า
บแซ่บทุกคน อาหารป่าก็แม่นเนาะแปแต่ว่าแซ่บและก็ราคาแพงพี่น้องเอ้ย
อาหารทุ่งนาพอ ราคาแพงที่สุด
ในอาหารแถวบ้านเฮาแม่นบ่บ่แม่น
ราคาราคาบ่ตก
โลเท่าใดแปตอนไหน
เนี่ย
โลละพัน
ยังโลละพันคือเก่า
ยังโลละพันบาทอยู่ทุกคนป๊าดติแมงแคงนะมีหลายชนิดพี่น้องมีแมงแคงจิกแมงแคงข้อแล้วก็แมงแคงอย่างอื่นนะคือเฮาบ่เคยกินเออแมงแคงคาโปมกินได้เนาะแต่ก็มีหลายชนิดอีกที่กินบ่ได้เนาะทุกคนบ่แม่นสิกินได้เบิดทุกอย่างแต่หลักๆคือแมงแคงจิกแมงแคงข้อแล้วก็แมงแคงขาโปมกินได้
เคยเห็นมาจับอยู่ แมงแคนคาโปง แมง แม่นสามอย่างแต่ว่ามันแคนจิกสิแซ่บกว่าหมู่
แม่น แม่น
แล้วก็หายากกว่าหมู่
เป็นแถวนาเขาสลอยนี่สิมีแต่ต้นจิกเนาะนี่พี่น้องต้นจิกนะข้อดีก็คือถ้าเอาไปตัดเฮ็ดพื้นลงเตานี่ก็ถ่านมันน่ะกะพี่น้องไอ้คักแล้วก็มันมีขี้ซี่
เรื่องนี้ปุ๊บเออไว้เขากินได้
มันเป็นยางใหม่เลยขายได้ราคานี่โคตรแพงเลย
ต้นจิกนี่เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ
เออขี้ซี่นะโลเท่าไหร่ไปโลละสิบ
โลละสิบสิบปลายพัน
เออโลละสิบห้าไปจ้ะจักไรเดี๋ยวนี้เนาะ
สิบ สิบสิบห้า
อืมสิบห้าพันบ่
สิบห้า มันหายากกับคนคุมื้อนี้เขาบ่ค่อยมักหยังก็บ่ค่อยมักหาก็หาคือเก่าแหละทุกคนเลย
ป้าติ หาปันไดเนาะ เด้นะขี้จิกนะทั้งขี้ซี่จิกนะทางหลังเจ้าแปนะเป็นสีเหลืองๆตัวมันย่อยนะนั่นแหละพี่น้องกกจิก
อืม
แต่ว่าใช้เบิ่งกกนี่ทุกคนบ่ต้องไปเบิ่งขี้ซี่ดอกนี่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 
บ่ต้องบ่ต้องไปโฟกัสมันก็ยังบ่
บ่ต้องไปโฟกัสมันก็ยัง นี่ทุกคนเขาเห็นแล้วเนาะป๊า
ป๊า
ด
ด
อันที่ปาดปาดนะคือแมงแคงนะทุกคนได้เห็นบ่ลายๆนะนี่นี่นี่
โอ้ my สุดยอดเลย
บ่เห็นเนาะ
ได้ลอยเบิ่งดีๆด้วยลอยมันต่ำๆเห็น
เห็นเห็นเห็น
ข้าน่าจะหูว่าบ่อนใดมีแมงแคงนะให้เบิ่งในพื้นดินเนาะทุกคน
โอ้ยลืมใส่ถุงมือ บ่แม่น
ถ้าอยู่แถวพื้นดินนะมันสิมีหลอกขาบมันแต่วันนี้ฝนตกแล้วมันสิบ่เห็นเนาะ
ว่าฝนตก
อืมแต่ขาฝนตกแล้วมันสิบ่เห็นหรอกขาบมันขาบมันก็คือเป็นสีขาวๆแบบว่ามันลอกออกจากโตมันเฮาไปเบิ่งในข้อมูลนะแมงแคงนะมันไข่นะเจ็ดหาซาวมื้อน่ะมันสิเป็นโตมันไข่ปลาไว้ในใบตอง
รู้สึก
เวลามันไข่มันเป็นโตแล้วแล้วแล้วก็มันสิมีแบบน้อยน้อยเนาะ
แมงแคง แมงแคง
เออแมงแคงมันน้อยแล้วก็แบบมันสิลอกคราบออกอีก
เออเอิ้นบ่คือกันเนาะ บ้านเราเอิ้นแมงแคน
ลอกคราบคราบคราบไปเรื่อยๆสาวแปกำลังเตรียมใส่อุปกรณ์ถุงมือเนาะทุกคนสาวร้อยพร้อมแล้ว
ลืมได้นี่ก็ เห็น
อันนี้คือถุงมือเนาะ
เห็นแมงแคนเลยลืมเอามาตักเลย
แล้วก็ขูน้ำ ขูเอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคนแล้วก็คือไม้สาวเนาะไม้สาวนี่ไม้ต้อยเนาะเพราะว่ามันอยู่บนสูงเด้นะ
หลักๆหมายลัก
ไม้รักสาวแปว่า
เรื่องคิด
แล้วใส่ถุงมือเนาะทุกคนเพราะว่าแมงแคงนี่อันตรายที่สุดก็คือ
เบิ่งเบิ่งบ่
มันมีเหี่ยวพี่น้องคันมันมีเหี่ยวแหลมคันมันย่อยใส่ตาเฮานี่เจ็บตาแล้วก็เฮ็ดให้ตาแบบบวมได้พี่น้องอันตรายเหี่ยวมันสิแสบร้อนเขาเวลาต่อยแมงแคงนะบ่ให้เลี้ยวขึ้นเทิงเนี่ยสแปเห็นละผ่านมาหนึ่งเห็นละคือบ่เห็นซะคือว่าปักลายนี่เดี๋ยวหาเบิ่งกันทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังส่งนางเอกขึ้นไปนะเพราะว่าเพิ่นอยากขึ้นเองนะทุกคนเพิ่นเอาต่อยเอาแล้วมันบ่คักนะพี่น้องมันตกบ่คักเวลาเราสังเกตว่าต้นใดสิมีแมงแคงจิกหรือว่าแมงแคนจิกนะแคงแมงแคนจิกนะทุกคน มันสิเป็นยอดจิกที่ว่า ยอดเหียนๆแล้วก็ตาย อืมคือต้นต้นนี้เดี๋ยวนี้มันบ่ยอดมันบ่ได้งามเด้ถ้ายอดงามๆน่ะมันสิบ่มีถ้ายอดงามน่ะ มันสิเป็นแบบใบมันสิซื่อแต่เป็นยอดเหียนๆต้นนี้มันมีมักมีแมงแคนสแปรขึ้นไปนะทุกคนแต่ว่าสิบ่ให้แงนเนาะคันแงนน่ะแมงแคนมันสิเหี่ยวใส่ตาเฮาแมงแคนน่ะมันบ่ได้มีอันน่ะเขาเอิ้นหยังมันบ่มีแนวแนวสู่เฮาเนาะแปะเนาะ
ใช่เนี่ย
มีแต่เหี่ยวเลย อันตรายแฮงแสบร้อนเฮาเคยแต่ยังน้อยเหี่ยวใส่ตามันจะแสบเบิดน้อยนะทุกคนเฮาขึ้นต้นไม้นะเฮาสิไปโหย่ก้นหมู่แล้วเขาจะค่ายอาหารเขาจักกะเหนียมมาเลยจักกะเดียมก้นเด้เฮาน่ะบ่จักเฮาน่ะมีแต่สิแบบเสียสละว่าโหย่ก้นให้เขาแท้แล้วเขาเขาจักกะเดียม เดี๋ยวสิใส่ถุงมือก่อนเนาะทุกคนถ้าบ่ใส่นี่มันถูกเหี่ยวมานะมือเฮามันสิเป็นสีส้มที่จริงแล้วล่ะเคยหาให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปอยู่เนาะแต่ว่าพี่น้องที่ว่าเบิ่งใหม่นะเข้ามาเบิ่งใหม่อาจสิบ่ฮู้เนาะนี่คืออุปกรณ์ที่เฮาสิเตรียมพร้อมล่าแมงแคงเดี๋ยวสแปรละสิมาทุกคนพักอะไรไปบ่คือว่าเหี่ยวเสียบ่ทั้งเทิงคือบ่หลายอยู่แต่
มัน
<laughs> มันบ่มันบ่ง่ายคือเพิ่นขึ้นเพิ่นขึ้นไปหักเอาแล้วมันมีใยมันมีอันนั้น
เนี่ย
กาบมันโอ้โหเดี๋ยวเบิ่งกันทุกคนมันมีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
ใช่ละอืมนี่เด้อพี่น้องนี่สิเป็นแมงแคนจิกเนาะอันนี้นะเด้นี่ตัวมันสิเป็นลายๆตอนนี้มันหาหลอกขาบเพราะมันขาบหลอกไปเรื่อยๆแล้วมันสิเป็นแมงแคนขาวจากที่แมงแคนขาวหลอกแล้วมันสิเป็นเริ่มมีปีกมันมีลายเถื่อหลอกขาบเลยนี่อันนี้สิเป็นไข่เก่ามันเนาะอันขาวๆก็สิบ่หลายปานใดเนาะอันนี้นะเดี๋ยวสิเอาไปใส่ขู่น้ำเนาะทุกคนถ้าเฮาบ่ใส่น้ำแล้วมันสิไต่ออกเพราะว่ามันไต่ในแมงแคนนะจับนี่จับยากพี่น้องขอขอขอสำคัญก็คือหามเลี้ยวขึ้นเทิงมันสิเหี่ยวใส่ตามันเหี่ยวใส่แล้วนะเฮาเคยแต่ยังน้อยมีแต่เอาน้ำล้างกับเอาน้ำลายใส่แต่น้ำลายก็บ่ได้สะอาดปานใดดอกอิหยังอันนี้นะเอามาเฮ็ดหยังนี่
มันบ่มีบ่
บ่ <laughs> แงนขึ้นไปบักลายแต่มันขึ้นไปมีแต่ใบตองหมดแล้วเรียกไป
เดี๋ยวตัวของ
เดี๋ยวนี้ในต้นมันตกลงมันอยู่เด้
ฮะ
หักแล้วมันใบลงเองมันบินลงเห็นลงเต้นนะเห็นบ่
เออ เออลายอยู่เด้อเหรอตกลงมันโอเคอันเด้นี่
ถือมันยังเอาอีก
คือมันยัง
เนี่ยมัน
บ่แม่
อืม
บ่กล้าแงนขึ้นไปเนาะอย่ามันเหี่ยวใส่ตาทุกคน อันนี้สิเป็นแมงแคนขาวบ่เลยนี่พี่น้อง อันนี้น่ะแซ่บกว่าหมู่เลย ราคานี่แพงขนาดเฮาน่ะไปตลาดยามใดเฮาเห็นเฮายังซื้อกินทุกคนฮู้ว่ามันแพง
เนี่ยนี่อันยาใหม่นะ
ใช่เหรอ
ไอตีนั่นเรื่อยๆเอามาชีวภาพนั่น
อืม อืม แม้แต่โตของแมงแคนนี่นะถ้ามันตกถือผิวในคอเฮาหรือว่าผิวตามโตเฮาเนี่ยมันสิเป็นบาดแล้วก็แสบร้อนบ่กล้าเลียขึ้นไป
ในตัวของอีดอก
มีแต่ใบ
บ่มันแก่
ลาเลาะหาแถวตีนบ้านนะทุกคนแมงแคนนะที่จริงแล้วนะอาหารราคาแพงก็แม่นพี่น้องแต่ว่าอยู่แถวตีนบ้านตีนเฮือนเฮาเนี่ยทุกคนหลายแถวตีนบ้านก็หมายถึงว่าไกลเฮือนเด้นี่ใกล้บ้านไกลเฮือนเฮาเนาะถามว่าหลายบ่ล่ะว่าพอได้กินพี่น้องแต่ว่าคันเขาหาขายนี่มันเบิดแน่นอนนี่สิเป็นต้นจิกเนาะเนี่ยนี่คือต้นลักษณะของใบจิก ใบจิกต้นจิกเด้นี่ต้นของมันต้นน้อยเนาะนี่พูดต้นใหญ่จะแม่นตักปีละเกิดมาเห็นแล้วเนี่ยต้นนี้บักใหญ่ละแต่ส่วนหลายมันสิบ่ซื่อต้นจิกนะบ่คือต้นกุงมันสิเป็นง่ายาวออกไปยายๆกันไปนะต้นมันลำต้นมันสิบ่ซื่อปานใดมันอยากขดส่วนหลายมันลำต้นมันนะครับเฮ็ดเสาเถียงทุกคนเพราะว่าต้นมันบ่ได้ซื่อบ่ได้สูงปานใดเด้ต้นจิกนี่หลายนะบ้านเฮาเนี่ยต้นจิกต้นหางต้นกุงมีเยอะนี่อันที่สิเป็นแมงแคนขาวทุกคนนี่เด่นอันสิเป็นขาบของมันที่รัดว่าหลอกขาบมันนี่เด่นมันสิหลอกออกหลอกออกแล้วมันก็ถ้ามันเป็นหลอกขาบแบบนี้นะทุกคนมันก็สิเปลี่ยนเป็นแบบว่าใหญ่ขึ้นตามวัยของมันนะมันสิมีแบบตัวนี้น้อยสุดเด่นคือในขู่นี่น้อยสุดสำใดมันอันนี้มันบ่น้อยสุดแต่นี่ตัวนี้น้อยแบบนี้นี่น้อยเปลี่ยนจากน้อยมาเป็นตุ้ย
ใช่ได้พี่
ตุ้ยแล้วเป็นสีขาวแบบนี้ตุ้ยขาวแบบนี้แล้วก็ขาวแบบนี้แล้วก็จนฮอดซ้ำนี่ทุกคนที่เป็นปีกนะ
ตัวนี้ยังบ่แดงปานใดตัวนี้แดงกว่า
บินได้บัดนี้เป็นปีกแล้ว อืมตัวนี้แม่มันแก่แล้วที่จริงเราบ่เอาก็ได้ให้มันมีลูกมันมันมีไข่นะทุกคนแมงแคนมันสิมันแหละความแซ่บของมันนะกินดิบก็ได้นะทุกคนกินดิบก็ได้ขั่วก็ได้ส่วนหลายเขาขั่วกินเนาะยันมือเขามันแดงอยู่มันเหี่ยวใส่นะเย็นตัวน้อยมันแต่ว่ามันสิตุยนี่ตัวน้อยมันนี่อืมแมงแคนจิกเนาะนี่แมงแคงจิกอย่ามันเหี่ยวใส่มือแดงแน่นอน
เจ๊ขี้ขี้บ่ขาย
โปมันทุกคนนี่อันนี้แม่มันแม่ตัวนี้มันละไข่แต่เขาเบิ่งเป็นเนาะแมงแคนตัวผู้ตัวแม่เป็นแบบใดอันนี้ของตัวแม่มันนะเริ่มแข็งแล้วนี่แล้วมันบินได้แล้วนี่โตเต็มวัยแล้วอันนี้น่าจะเป็นวัยกลางคนเด้อแน่บินไปแล้วพุ่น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 ไปใส่ละมันบินได้เนาะมันมีปีกละตัวบ่มีปีกนะคะต่อยแล้วมันสิตกลง อืมนี่ทุกคน
โอ้ my god
เด้นี่ลักษณะของแมงแคนที่มันอยู่เนี่ย
นี่
มันอยู่ในไม้ใบไม้จิก
อืม
ยอดจิกเลยทุกคนยอดอ่อนๆแล้วมันสิมีน้ำอยู่ในใบจิกนะทุกคนเดี๋ยวนะ รัดเข้าไปอ่านเหมือนเขาว่ามันกินน้ำ
เหนียวมันนะคะ
กินน้ำในยอดใบไม้ใบจิกกันดิ
เออ
แล้วเด่นทุกคนมันแคนขาวอันนี้มันแคนแดงเนาะสิอยู่น้ำกันอู้ยเอาขู่มาตรงกันดูเลย
อะไร
เอ้ยเอ้ย
ขอดู เออเออสิอะไรมันจะเนี่ย โอ้ยอยู่ที่สองตัว เสือแปอืมยอดจิกจนบ่มีพี่น้องเนี่ยพอ
เพิ่นกินจนเบิด
มันกินจนเบิดเนาะ
มันเหนียวจะเจียวจะเจียวอยู่นี่
มันบ่โฟกัสนี่ตกลงละ โอ้ยตรงละ อุ้ยทุกคนเบิ่งในลักษณะของต้นจิกต้นน้อยๆนี่นะบ่มีหัดใบพี่น้องมีแต่ยอดมันน้อยๆเหียนๆเลย
แม่นบ่เลย
ตั้งปลาย
ใช่ค่ะ
ในหลายเอฟซีสังเกตเบิ่งให้ดีนะ
ป๊า
เป็นปอมอยู่เลยนะ
เด้ๆๆเบิ่งดูทุกคน
สังเกตเบิ่งให้ดี
บ่เห็นดอกเนาะแต่ว่าตัวปวดตัวแปดแม่นเบิดเลยตัวปวดตัวแปด โอ
กินจ้นบ่มีใบ
คือหลายแล้วบ่ เฮ็ดได้เอาไปเนี่ย
ก็เอา
กล้องเอาบ่ ป๊าดจนบ่มีใบมันกินยอดจิกหลายนะ เออเรียนทุกคนอันนี้ก็ใบแก่มาแล้วมันยังอยู่เส้น
พอหินเด้
เออ มันอยู่ตามใบจิกหน่อยเนาะมันตกในกล่องอันนี้นะ
เบิ่งดีเลย
ตกเด้อ กกจิกสิบ่ฮักบ่กกจิกมันเป็นไม้แข็งๆเลยทุกคนมันกล่องแล้วมันบ่บ่หน่วงลงน้ำ
เฮานี่กองได้บ่
บ่หน่วงลงน้ำ ป๊าดเอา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  ฮักไปมันสิฮักอ้าวตกแล้ว ตกตก
ถ้าตัวหน่อยมันบ่ลงซ้ำ
เด่นตกลงบน
มันกล้องบ่ได้
ต้องกองสองคน
ต่อยเอาบ่ ขอเสียก็คือพี่น้องถ้าหามาต่อยในป่านี่นะใบอันไม้หลายๆนั่นนี่มันตกลงแล้วมันสิไปหลีอยู่ในใบไม้พี่น้อง
เหนียวจะแก้มตากัน
แล้วมันสิบ่เห็นอืมมันเหนียวเสือเฮามาจากนี่ป้าแสบเลยเอายากเอายากแล้วก็แสบขนาดเลย เนี่ยทุกคนเด้อแม่เบิ่ง นี่เหนียวมันในเป็นสีส้ม แสบเลย เจ้าแปะแล้วมันเหนียวใส่คอไปแล้วแล้วมันอยากบาดเนาะ
บ่
ไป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 มันไต่คอเสือ
ต้องกำลัง
แง้นกับแง้นบ่ได้อย่ามันตกใส่ตา
นี่ตัวตัวตัว สามตัวเห็นเยอะเดินนี่ เอาแบบเห็นอืม
มันอยู่ตามต้นไม้เอาไม้มาเคาะเอาที่ซื่อก็ได้แต่ว่าเวลามันตกเสียผิวเฮานั่นติถึกเสือถึกแค่ถึกคอเฮาน่ะบาดปึ๊บแดงก็แดง
เวลาเราชื่อขนาดบ้าคือในตานี่จะเบิ่งกันทุกคนเวลาตาสิอยากคือคนมีเอาเอามือมาสกนี่ สับเนาะมันว่ามันสับมันบาด
เออ โอ้หลายเลยทุกคน อือหือ นี่แมงแคงจิกหรือว่าแมงแคงจิกทุกคนกินได้เนาะอันนี้ตัวหน่อยมันเนี่ยนะมันหากะใหญ่
ตำ เดี๋ยวจับเอาดูกักขาก็ได้เดี๋ยวจับเอง
อ๋อ หลายเลยพี่น้อง
นี่ทางเห็นกระเต็กนู่นทางดู ทางทางนี้
อืมผู้ใดบ่เคยกินนะคือว่าแมงแมงไหม้ที่กินบ่ได้เนาะที่จริงแล้วแมงอันนี้มันกินได้เฉพาะแมงแคนที่กินได้พี่น้องกินบ่ได้ก็กินได้บ่ได้เบื่อเลยแต่ต้นแมงชนิดนี้นะกินได้เลย
ไปไป
แมงแคนจิกปล่อยมันยอดจิกมันเหียนเบิดมันกินเบิด
เรียนเบิดเนาะ
ดีดขึ้นเธอมันแดงเด่นเริ่มแดงแล้ว
แดงบ่ เดนะปูเลย
นี่แม่นเบิดเลยทุกคน
มันละมันจังกับมันละมันเป็นบาดบางทีก็บ่เป็นผิวเฮาบ่อันนั้นบ่ได้บ่ขาวบ่ได้
อันเธอวันผิวขาวนะแพ้ขนาดเลย
มันคนผิวขาวนะเปื่อยเฮาว่าเปื่อยเลย
เปื่อย อืมมันเปื่อยอีหลีแดงแล้วก็เป็นเปื่อยออก
เปื่อยเปื่อยแต่ว่าคือผิวเฮานี่ก็เปื่อยคือกันเลยทุกคนมันเป็นหยังก็คล้ายๆคือบาดเลยบาดแผลเด้บาดแผลตอนมันแห้งๆนะ
ในคอนะผิวมันอ่อน
ใครบ่ได้มันเหนียวใส่นะที่เฮาสิเบิ่งต้นต้นหลายขนาดต้นต้น
มันหกอันนี้นะมันเอายาก
หลายเนาะ
อืมหกมันลายเอายากก็มันนี่นะมันแค่แม่มันนะปลามันใหญ่จ้ะ
มันเอายาก บ่วินบอกเหล็กกลมคืนโอ้ยไก่กับเหล็กฟ้าสิโล
เล็กไก่เล็กปลาทุกคน
สิโลไป
เล็กไก่กับเล็กปลาทุกคน
ฮะ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่ก็บอกเลขกัน
มาป่า
ไก่กับเก้าปลากับแปดเก้าแปดแห่แม่นะทุกคนให้บ่อยากเบิ่งดู
ของแซ่บ
เฮ็ดปวกหายากยากบ่ยากเลยเพื่อสิเอาได้ตัวหนึ่งมันเหี่ยวจะคอจะสิบาทเบิดพอป่นละทุกคนมันแค่น่ะเอาไปขัวแล้วป่นได้ป่นป่นดิบได้หรือเปล่า
ตักยัง
จากเขาบ่เคยปนดิบ
ฮะมันเผ็ดบ่อืม
หัวน้ำมา
เป๊กหน่อยเด้ป่นก็ได้พี่น้องบอกอันพอบอกคนว่าว่าป่นดิบแต่ว่ามันอยากเผ็ดเนาะว่าอย่างเนาะเวลากินเผ็ดนะมันสิหึนเฮ้ยบ่แม่นหึนมันสิเผ็ดเลยแหละกินดิบบ่แม่นกินเผ็ดแล้วมันสิหึน <laughs> เวลากินดิบแล้วมันสิหึนเพราะว่าหยังขนาดมันตกใส่โตเฮานี่ยังแสบเบิดนี่นะอยู่บ้านนะแม่งแค้นนะมีนะพี่น้องอยู่นานะส่วนหลายเขาเจ้าหาเอาเบิดแล้วเขาเยื่องเอาเลยแต่ว่าเขายังว่าเลาะบ่ทั่วทั้งเทิงป่ามันสิกว้างเนาะทุกคนเลาะไปตามกกจิกหน่อยจริงแล้วมันแค้นข้อก็มีแต่ว่าเราบ่ได้ไปหานะกกข้อแมงแค้นข้อน่ะมันสิโตใหญ่กว่าแมงแค้นจิกแมงแค้นจิกน่ะน้อยกว่า
คิดเอาแล้ว คิดเอาแล้ววันหนึ่งสิไปด้วยทางไหน
เอานี่ไป
หัวนี่แรง
บ๊ายบาย
ทุกคนเราเห็นแมงงวงสางเด้ในหลายนี่แมงงวงสางนี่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 เป็นหยังคือเอิ้นแมงงวงสางเด้เนี่ยมันจะคือสางนี่อืมหลายเขาเขาเคยกินนะทุกคนกินดิบได้เลยจังว่าพี่น้องผู้บ่าวผู้บ่าวนะผู้ใดที่มักเฮานะอยากอยู่น้ำเฮานี่นะเริ่มสิย้านเฮาแล้ววะ <laughs> กินหมดทุกอย่างแท้โอ้ยที่ฮักเจ้าก็กินหมดทุกอย่างก็ย้านเจ้า <laughs> นี่ข้อยก็กินคือกันนี่นะคันมันสุกแล้วข้อยกินนี่ก็กินคือกันนี่กินดิบได้เลยแมงงวงสางนี่ก็ผู้บ่าวสิย้านแล้วอ่านี่นี่ทุกคนแมงงวงสาง
นะเชื่อเขาเนี่ย
ใช่แปะ
เป็นสิบอกมือบ่ดีเลยเดียวเขาบ่ได้เห็นนะ
อู้ เออ
เว้ยยัง
โอ้โห ก็เรียกว่าเห็นงู แล้วเราเห็นตัวหนึ่งทุกคน นี่พี่น้องแมงแคนข้ออันนี้สิเป็นแมงแคนข้อเห็นไหม เดี๋ยวสิเอาเนี่ยจะไปอาปากมันเหี่ยวสิตากปากแค่ตาเรา เนี่ยทุกคนโอ้ยนี่นะความมันตัวใหญ่แมงแคนข้อใหญ่กว่าแมงแคนจิก
เย็นมันตกแล้วแดงๆกับขาวจ้ะ
นี่ ไป
เฮียเฮียเฮียเอา แบบมาเฮียจนเบิด
แม่เออเหี่ยดี แต่แปะตัวหนึ่งดีค่ะ
เรื่องเรื่องวันอะไรมี
ตัวตัวเดียวนะ
ตัวตกขาวนี่เรียกมันลงอีกเลย
อืมตัวนี้แหงอันตรายคันเหนียวผู้ที่เต็มตาทุกคนแป๊ดดึงเอาอีกดู
เป็นหมาแล้วที่
กาแนมเบิ่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ง่ายนะมันคือลงบด
เอาเฮ้ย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 กล่องมันจะดีนะนะ นี่ทุกคน อันนี้ตัวหน่อยมันเอาเบาหน่อยดี
เล่น
ใช่
เนี่ยนะมาเห็นบ่งตกไง
เนี่ยทุกคน
เล่น
จับใบตองเลยมันใหญ่ไง จับใบตองหน่อย แต่สงสารน้องเขาเนาะทุกคนเราหยานบ่ง
มันจะได้ลอยบ่งเลย
เดี๋ยวเราเป็นตากล้อง อืมขลายอย่างนี้เนาะนะ
เออบางทีเอาบ่งออกให้เฮียไปด้วย
แมงแคนตัวนี้แหงไวพี่น้องตัวใหญ่ไง เขาจนหมกะถ่ายตัว
เดี๋ยวใจทุกคนเบิ่งสิ่งที่สลอยอย่าง
อะไร
อืมตาโหลโหลเป็นตะเวน
สิ่งที่สลอยอย่าง
จะเต็มตลอดเช้า
สิ่ง
เบิ่งยุง
สิ่งที่สลอยอย่างทุกคนนะใจเบิ่งสิ่งเบิ่ง
เอาลงมา
เดินไป ไปอะไร มันยากมากเลย
โอ้ยอย่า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 
มันเหี่ยวมันเหี่ยว
เหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
เวลา ใบใบใบขอจนเหี่ยว มันกินใบขออีกทั้งทั้งกาแฟเห็นยังไงล่ะทุกคน กาแฟเห็นยัง กาแฟเห็นยัง เออ เอ๊ะเอ๊ะ ว้าว ว้าว ร้อย ทองมันแค้นทิมเลย ใส่หมวก ร้อยไปใส่หมวก ใส่เพิ่ง
อ๋อ
เอามันก็เป็นอะ
มันแห
อะโกยจะเบิดนั่นนะ
โอ้
นี่คือคนใส่สงขาด
เดิน ใส่ใบอะไร
แม่นแต่เฮ็ดกิน
เออเห็ดปวกเห็ดนั่น
อ่ามันคือเป็นอันแปลไก่กินมันบ่
ไก่กินมันแห้ง
เห็นแต่ตอมันเออมันแห้ง
เอาไปจับกัน
เนี่ยทุกคน เออตอมันตอมัน
มาตอน
เออมันเป็น เอออยากกระตีนหมีนี่ กินได้ดิ มันคือต่างกันแต่ บ่ได้หาดอกแมงแคนคันเป็นอย่างนี้ ตัวนี้มันหาง่ายกว่าแมงแคนอ๋อแม่น มันหมุนก็คือ เดี๋ยวเราจะเก็บไปเบิ่ง อันนี้นะมันหาง่ายเนาะพี่น้องมันบ่เหี่ยวใส่คอ บ่เหี่ยวใส่หน้า
ดูกันดิ
บ่เหี่ยวใส่ตา
ดูกันมีอะไร
อยากมันดอกหน่อย ไว้แบกอะไร
บ่ใส่ก็ยังมันทำสิเสีย
ทีมเทนี้บอกอ๋อ อืมงัวเขาเจ้านางงามเลยพี่น้องงามนี่นะหญ้ามันหลาย งัวมันก็เลยพี มันพีก็หมายถึงว่ามันตุ๋ยเนาะมันสมบูรณ์ มันได้กินอาหารที่ว่าเพียงพอนะ อาหารของงัวส่วนหลายมีแต่พืชนะเบิ่งในแบะ ดื้อดื้อพี่น้องมันบ่ขึ้นไปอยู่เทิงต้นไม้เห็นบ่
ดอกนี้งามที่สุดเลย
ใส่หลายๆอยู่พอแกงอยู่
ป้า
อืม
ให้ปวดยังคือมันนี่
เห็ดปวกดำเห็ดปวกน้อยๆนะ ใส่เบิ่งดูบ่เห็นซ้ำ แต่ว่ามีดอกเดียวนะงามกว่าหมู่
กับดอกนี้
ก็คือเสียงงานเสือ
ถ้าบ่แกงใส่ใบตองกรุงกับใส่แมงแคนนี่พอดีเบื่อ ไว้ ไว้ คือไปเฮ็ดหยังน่ะหั่นน่ะพูดแปลบอลอยู่แปลมันจนแปลนเบิด นกมันหวงหมากไม้หรือหวงหางมัน หมากส่องฟ้าทุกคนเด้ในใบมันเขาเอิ้นใบส่องฟ้า ลองปิดมาเบิ่งดู แล้วก็ส่องเบิ่งฟ้า เห็นฟ้าอยู่ทุกคน โอ้สมพอเขาเอิ้นใบส่องฟ้าที่เขาส่องไปเทิงฟ้าแล้วมันสิเป็นเป็นแบบเม็ดน้อยๆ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 เห็นเป็นสีขาวๆเป็นเม็ดน้อยๆนี่
ฟังกันทั้งผ่านเห็นบ่
สมพอเขาเอิ้นใบส่องฟ้าบ้านเราเอิ้นดอก นี่ๆกินกับลาบปลาก้อยปลามันสิมีความหอม หอมหอมเลยแต่ว่าสิหืนหน่อยหนึ่ง แซ่บเรามักกิน เอาไว้คือเก่าเนาะเสียบใส่ไว้คือเก่าให้มันต่อกัน แฮ่บ่แม่นเนาะหมากมันกินได้ทุกคนแต่ว่าเราสุกคักสุกคักมันสิดำออกดำๆหน่อยนึง นี่กำลังแดง บ่ค่อยอัน บ่มักหรอกบ่มักกินมันสิหืนๆจักหน่อยนะแต่ว่าสิหวานเวลามันสุกกินได้ หมากไม้ป่า พี่น้องเห็ดดินหรือเห็ดไข่สาวแปรว่าเห็ดไข่สาวสาวลอยว่าเห็ดดินเฮาว่าก็แม่นแหละเห็ดดินออกในดิน เห็ดดินไข่
ดอกงามโพด
งามกว่าหมู่เห็ดปวกทุกคนเฮามาหามื้อนี้นะเฮาเข้าใจแล้วพี่น้องเป็นเมนูอาหารหรือว่าเป็นอาหารที่ว่าเฮาหาน่ะยากที่สุดตั้งแต่เฮาหามาเนาะไม้อิหยังก็เนาะตอกหยังก็ว่าไปพี่น้องหาง่ายง่ายแต่วันนี้หายากที่สุดเลยอิหยังคือว่ายากที่สุด แงนย้านมันเหี่ยวใส่ตาพี่น้องหาลำบากเหมือนหายากตั้งแต่หาแนวกินมาเฮาก็สิรู้ว่าหาแมงแคนเนี่ยยากที่สุดแล้วก็ลำบากที่สุดแงนก็บ่ได้พี่น้องย้านมันเหี่ยวใส่ตาก้มลงบ่ได้หลายนี่ย้านมันตกใส่คอย้านมันเหี่ยวใส่คอมันเหี่ยวใส่บ่ได้แสบบ่นั่นพี่น้องโอ้เป็นอิหยังที่แบบว่าหาลำบากเนาะพี่น้องแต่ว่า หามาในคุ้มค่าโตหนึ่งกินกับข้าวเหนียวปั้นหนึ่งก็แซ่บพี่น้องเพราะว่ารสชาติมันสิมันแล้วก็แซ่บเนาะทุกคนข้างหลังสิเป็นทางต่อนาสลอยนะคะสิบ่บอกหลายเนาะพี่น้อง <laughs> ต่อทางต่ออย่ามาหยอกต่อหยอกแป้นแล้วชีวิตไปเสี่ยงนะต่อตอดบัดหนึ่งในหัวนี่นะผมงอกก่อนแล้วมันงอกไวคือหยังนี่
เอ้ย ตอดแก้มตอดแก้ม
ยังบ่ไหวนะทุกคนอ่ายังจับคอเข้ามาอยู่เบิ่งเด่นตัวน้อยๆ
มีแค่คิ้ว
ป้าไปเบิ่งนะคะปลาลอยคือมา
มีนะทุกคนเดี๋ยวนี้มีนะทุกคน
เออเขาเห็นแล้วตัวนึง
อืม
ต่ำๆนะ
เลื่อนกับมีกับบบวกอย่างกับไกล
หาไปไกลๆแต่ว่าบ่บอกมันว่ามี
ๆใช่นะงามหมดเลย
เออประตูประตู
อืม จ้ะ นั่นแหละ
อยู่ข้างนี้ตัวเดียวดอกเขาเห็น
เห็นเด้อ ต่อสิบ่บินมาพี่บ่ซะ
ปังบินมือมาหัว
แลน
บอกต่อบอกต่อมันผิดพลาดซื่อๆทุกคนเบิ่งนี่
ยันวะ ยันวะ
บ่เห็น
น้องน้ำมัน มันเหม็นนะนี่นะบุกกันลงอยู่
ตัวนี้ก็แซ่บถ้ามันเป็นท้องตุ้ยๆถ้าเป็นท้องแปะๆแล้วมันสิเผ็ดเพราะว่ากลิ่นมันยังสิฉุนแฮงดีนะทุกคนมันกำลังสิ
มาสามคนน่ะ สี่
เดี๋ยวนี่
กำลังจะขึ้นต้นไม้
อืมเดี๋ยวได้จะ
มันไปมัน
หลายเด้
เสียว เอ็นนี่มาฟัง
อืมอันนี้มันแคนขาวทุกคน
ยังไง ชมตัวมัน ไม่ใช่
สีขาว ผลิตก่อนสีไทย ใช่เหรอ
ตุ้ย
ให้เบิ่งดู
ตัวแดง
อืม
อ้าหนูตุ้ยนึง
เรื่องอะไร
บักตุ้ยตุ้ยอย่างเงี้ย
ว่ามันเหนียวกับคอเอ่ยยุ่นเบิ่งดูเลย เบิ่งเอามืออัดไว้นะเออ
แล้วเฮาให้เป็นตัวบักใหญ่
เพิ่นเอามือจับเซยเพิ่นบ่อยากมันเหนียวใส่มือเพิ่น
ไปหอดอะไรแกมถ่ายเถอะ
เออ อืม มานั่งชมวิวทุกคน ฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้หล่น
แมงแคนแมงแคนนั่นไหน
แคนจิก เวลาเขาจับมันแล้วมันจิกมือเขา แต่ยังเกิดไหมแมงแมงแคนจิก มันอยู่ในใบจิกอยู่ในต้นจิก ถ้ามันอยู่ในแคนกกขอเออแมงแคนขอ เด้แมงแคนขอกับแมงแคนจิกมันต่างต่างกัน
ต้นข้างหน้านะก็มันต่อยรีร้อนได้ก็คือนี่อยู่ ต่อยบ่
นี่แมงแคน
อันนี้ก็ต่อยที่เด็กกับบ่มีต่อยไปตอนมาเห็นลายอยู่
อันนี้แมงแคน แคนจิกนี่นะ นี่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  นี่แมงแคนขอนะ แสบกลัวแมงแคนขอมันตัวใหญ่กว่า ตัวสำสร้างแมงแคนจิกกับตัวสำแมว แมงแคนได้ไหมตัวตุยตัวตุย แดงเลยทุกคนในมือ สีแดงแดงสีสมเราเหมือนแดง สีสมคือหมวก หมวกจะไปคือเฮ็ดปวกเผาเฮ็ดอันอยู่เนี่ย ไข่แมงหมาทุกคนนี่ แมงหมาก็คือไข่กับตะกแตนแหล้วเนาะ งามเด้มันไข่ปลาไว้ ในต้นหญ้านี่แล้วมันก็ออกลูกเบิด นี่ทุกคนมาเทือนเราได้ถ้วยหนึ่งก็เฮาบ่เต็มปานใดเนาะป๊าดเป็นอีหยังที่ว่าหาลำบากที่สุดมึงเนี่ยทุกคนมือเฮาแดงหมดแล้วปฏิเสธบ่ได้ว่าบ่ให้มันแดงมันแดงเบิด แดงหน่อยหนึ่งเนาะข้อนี่ก็มีบ่อนแดงจุดทางนี้แสบกับแขนนี่ก็แสบตอนนี้เริ่มสิเศร้าแล้วนะทุกคนมันบ่แสบแต่ว่ามันก็ยังแสบน้อยๆหนึ่งแต่ว่าตอนเฮาหานี่แสบแฮงอันนี้เฮาจะไปขัวอะไรพี่น้องมีแต่ขัวกับคันทอดเราบ่แนะนำไปแล้วนะมันมันกินแล้วมันสิมันแล้วมันสิมีความมันในตัวของมันนะทุกคน ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ คุ้มค่า <laughs> ย่างแถวเลาะแถวนาได้ทั้งเห็ดปวกได้ทั้งแมงแคนเนาะทั้งเห็ดปวกให้สลอยเนาะพี่น้องสลอยเพิ่นเมื่อแล้วเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เขามารับชมเดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าสิไปหาหยังช่วงนี้มีแต่ไปหากินเนาะพี่น้องฮอดยามไร่ยามนาแล้วบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยน้ำมันก็แพงจักสิไปทางใดเนาะเราก็เลยไปหาอยู่หากินตามทุ่งนาไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย